สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอินะของวันพุธ 30 นะครับ วันนี้ลงนิเคอิให้อีกวันหนึ่งนะครับใน YouTube กับ Facebook นะครับนิเคอิเนี่ยจะเป็นชุดของ 2 ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ เลขชุดที่ 6 ของวันพุธคือเลข 18 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 18 บวก 24 ได้ 42 นะครับ 18 ลบ 24 ได้ 94 นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 9495 ไปถึง 990001 ไล่ไปถึง 17 18 19 จนถึง 4041 42 นะครับ ครบคือ4 49 ตัวนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ อาจจะไม่ต้องรูดครบหรือจะครบก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ถูกต่อมาจากวันอังคารที่ลงให้ใน YouTube นะครับกับ Facebook นะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับนิเคอิเช้าบ่าย 2 ตัวบนนะครับ ของวันพุธนะครับ เลข 18 นะครับ